มิ้นไม่ได้ทำอาหารมานานมากแล้ว ก็หลังจากนี้ทั้งหมดเดี๋ยวจะทำกินเองแล้วนะคะ ใช้ส้อมจิ้มนะคะ ให้ดูหน้าตา น่ากินมากทุกคน โอเค ทุกคนอุดหูนะ
มิ้นไม่ต้องร้องไห้รู้ว่าภูมิใจนะ
มันยาก ไม่ มันยาก ตู้เย็น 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 ตู้เย็นไว้เดี๋ยวนี้จะมีตู้เย็นมาวางไว้อยู่ตรงนี้สักพักนะคะ พอดีว่าอันนี้เป็นตู้เย็นที่จะต้องไปอยู่ที่บ้านใหม่ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขากำลังลดราคาพอดี แล้วก็ตู้เย็นสีนี้เขาจะไม่นำเข้าแล้ว ก็เลยต้องซื้อตั้งแต่ตอนนี้เลย แล้วมันก็ยังไม่มีที่วางเพราะว่าบ้านก็ยังไม่เสร็จ ก็เลยเอามาวางไว้ที่นี่ก่อนนะคะมันสูงมากเลย มันใหญ่มากเลยทุกคน มันสูงมากเลยอ่ะ คนตื่นเต้นไม่มีอะไร ทำอาหารดีกว่า มิ้นขอสารภาพก่อนนะคะว่า คือจริงๆ challenge เนี้ยเราต้องทำอาหารกินทุกมื้อทั้งวันใช่ไหมแต่ว่ามิ้นอะมีรองท้องไปแล้วเนื่องจากว่าปกติมิ้นเคยชินกับการตื่นมาแล้วก็สั่ง Grab มาแล้วก็กินเลยเพราะว่าช่วงเช้ามิ้นจะหิวมากอะเลยรองท้องไปก่อนนะคะ จะได้มีแรงทำอาหารนะก็หลังจากนี้ทั้งหมดเดี๋ยวจะทำกินเองแล้วนะคะ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะคะว่ามิ้นไม่ได้ทำอาหารมานานมากแล้ว ก่อนหน้านี้มันจะมีช่วงที่มิ้นชอบทำอาหารนะทุกคนจำได้ แล้วพอมิ้นไปเรียนเทรนเนอร์ปุ๊บมันต้องตื่นเช้าตลอด แล้วมิ้นก็เลยไม่ได้ทำอาหารเลยตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันวันนี้ก็ จะมาเริ่มต้นใหม่นะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะเชฟ
อันนี้นะครับเป็นพริกขี้หนูจากฟาร์มที่แม่ฮ่องสอน ก็เป็นพริกที่ผมปลูกเองตั้งแต่ผมห้าขวบเลยตอนนี้ผมก็ยี่สิบแล้ว
คุณยี่สิบเหรอคะ
เราพอเหอะ
โอเคบอกก่อนเลยว่ามื้อนี้เราจะมาทำเมนูอกไก่ผัดเห็ดหูหนูใส่ไข่
ใช่เป็นเมนูที่เราชอบกินเพราะเรารู้สึกว่ามันกรุบกรุบจากเห็ดหูหนู
มินรู้สึกว่าเห็ดหูหนูอะมันทำให้รู้สึกเหมือนว่าได้กินเยอะทั้งนั้นนี่มันแคลต่ำ
เห็ดหูใคร
เห็ดหูหนู เอาไก่มาก่อน
ล้างนี้ก่อนเดี๋ยวมา
วิธีทำนะคะง่ายมากเลยวัตถุดิบที่ใช้มีแค่กระเทียมพริก น้ำมัน ไข่ไก่ เห็ดหูหนู แล้วก็อกไก่ มีแค่นี้เอง
กระเทียมเราใช้ให้หมดเลยกันเพราะเราน่าจะไม่ได้ทำบ่อย <laughs> เราชอบวิธีนี้มากไอ้
กระเทียมเยอะมาก
ไอ้เครื่องนี้ทุกคนแม่งโคตรมันโอเค
ดีมาก
มิ้นไม่ได้จับต้องอย่างนี้
โอเค ทุกคนอุดหูนะ
ตาดามแม่งโคตรดีเห็นปะ
เอาเรื่องไปใส่ก่อน
มันเป็นเครื่องบดกระเทียมนะทุกคนแต่เราว่าข้อเสียมันคือแบบล้างยากมากเลยทำไม
อ่ะ คุณเชฟเขามีวิธีพิเศษ
นี่ โจ๊ะ
ต่อไปเราจะทำการหั่นเห็ดหูหนูให้เป็นเส้นๆ จะได้ผัดง่ายๆ กินง่ายๆ แล้วสุดท้ายมันก็จะถูกผัดรวมกัน
ใช่
แล้วมันก็จะกรุบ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 
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ในห้องผัดนะครับผม
น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะ
น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันมะกอกนะครับผม
ยังยังไม่มีเลย
แล้วก็ใส่ไก่เข้าไป
ครับผม
โอเคคลุกไปเลยแล้วก็ปรุงใส่พริกโกแมนสองช้อนโต๊ะ จับน้ำปลาไปครับ ไข่บอสสุกแล้วก็ใส่นี้ครับ ผัดเลยเปิดแหวกให้มุมหนึ่ง
อ่ะ เราผัดไปเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยีก่อนยีก่อนยีตรงนั้นก่อน เออแล้วก็รวมเลย มิ้นไม่ต้องร้องไห้รู้ว่าภูมิใจ
มันยากไม่มันยาก
พอไข่นางรมคีนิดนึง แล้วก็ผัดคลุกแค่ทั่ว เดี๋ยวเราไปย้ายมุมกล้องก่อนไปตั้งที่โต๊ะ
โอเค
ทุกคนเราลืมกดถ่ายอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยังเห็นอยู่มันยังเห็นอยู่
เราลืมกดถ่ายตอนเทลงจานเมื่อกี้เรากับมิ้นแบบปานีตมากเลยรู้ป่ะของมิ้นยังสวยอยู่
ช่วง ใช่ใช่ของมิ้นยังสวยอยู่ให้ดูของมิ้นให้ดูหน้าตาน่ากินมากทุกคนเมื่อกี้ชิมไปแล้วอร่อยมากอร่อยมากจริงถ้าทุกคนนึกรสชาติไม่ออกมันจะเป็นเหมือนอกไก่เป็นหลักแล้วก็มันจะหอมน้ำปลาแล้วก็จะได้ความกรุบจากเห็ดหูหนูแล้วก็ไข่ก็จะทำให้ละมุนขึ้นแล้วทั้งหมดมารวมกันแล้วมันอร่อยมากเลยอะแบบบางอันกรุบบางอันละมุนก็เป็นแบบไก่แล้วก็เผ็ดด้วย
เราเสียใจมากเลยทุกคนรู้ป่ะเมื่อกี้เราแบบ
มิ้นมาเร็วแล้วก็เอากระทะมาแบบเนี้ยแล้วก็แบบ คือแบบ
ไม่เป็นไรพี่ออส
โอ้โหเมื่อกี้พูดอะไรไปเยอะมากเลยเราพูดเกี่ยวกับนี้แล้วกันหลายคนจะรู้สึกว่าการกินอาหารคลีนมันน่าเบื่อใช่ป่ะมันต้องจืด
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพวกเครื่องปรุงพวกนี้มันเสริมรสชาติได้เยอะเลยนะอย่างอันนี้ก็ใช้น้ำมันน้อยมากเลยมันไม่ได้แห้งอะไรแล้วก็พริกกระเทียมเนี่ยช่วยเสริมรสชาติได้ดีมากแล้วก็เครื่องปรุงอย่างน้ำปลาที่ไม่มีน้ำตาลอ่ะหรือซอสหอยนางรมคลีนก็ดีมากโดยที่ไม่ต้องพึ่งผงชูรสไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มเลยดีมากมันแซ่บมากอ่ะ
ใช่ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนราดลงข้าวให้เราอุตส่าห์ตั้งใจไว้เราขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยมันยังมีตอนหลังเห็นไหมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เศร้าอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรพี่ออส
ไม่เป็นไรเราอร่อย
โอเค
อืม
ตอนนี้มิ้นกำลังจะกินโปรตีนเสริมนะคะทุกคนอันนี้เป็นสิ่งที่กำลังชอบมากจริงและกินบ่อยมากเพราะมันอร่อยมากเลยอยากมาแนะนำอย่างจริงใจอันนี้คือ PLANTAE นะคะให้ดูกล่องอันนี้เป็นโปรตีนจากพืช plant based ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยจากพืชห้าชนิดนะคะหนึ่งซองมีโปรตีนสามสิบกรัมเลยแต่ที่สำคัญมันอร่อยมากทุกคน
จริงๆเรากินหมดไปกล่องหนึ่งแล้วนะอันนี้พูดจริง
ส่วนกล่องนี้ก็เหลือแค่นี้แล้วกินบ่อยมากอันนี้เป็นรสดัตช็อกโกแลตนะคะมินชอบรสนี้สุดเลยเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตที่ไม่เลี่ยนเลยอะ่ะมันเป็นกลิ่นช็อกโกแลตแล้วก็ผสมกลิ่นธัญพืชนิดนึงทำให้มันกินได้เรื่อยๆเลยอะ่ะ หอมมาก คือปกติอะเวลาที่มินชงคือจะเทอันนี้ใส่ซองแล้วก็เอาตะเกียบอันหนึ่งคน แล้วมันคนนานมากเลย อันนี้พอได้ใช้แก้ว shake แล้ว มัน <laughs> สะดวกมากเลยอะคือมันไม่มีตะกอนไม่มีอะไรเลยอะทำไมมินไม่ใช้แก้ว shake ตั้งนานแล้วอะ โหอร่อยมากจริง มันเหมือนมีซีเรียลบดอยู่ในเนี้ย แล้วก็อันนี้เขาใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลด้วยนะคะ มันจะไม่หวานเกินไม่เลี่ยนเลย แล้วก็มีไฟเบอร์สูงด้วยนะ อันนี้ช่วยเรื่องขับถ่ายได้นะคะ ก็มีหลายรสด้วย แต่จริงๆมินชอบรสช็อกโกแลตสุดนะ อีกรสหนึ่งก็จะเป็น French vanilla อันนี้ก็คล้ายๆกันเลย แต่ว่าเป็นรสวานิลานะ แล้วมันก็จะมีกลิ่นธัญพืชเหมือนกัน ส่วนอันนี้เป็นรสนูดที่จะแบบเป็นธัญพืชเลย มินว่าเหมาะกับการเอาไปปั่นรวมทำอาหาร หรือว่าทำสมูทตี้อะไรแบบนี้เหมาะมาก อันนี้โดสหนึ่งก็จะมีโปรตีน สามสิบ กรัมนะคะ หรือว่าบางรุ่นก็จะมี ยี่สิบ กรัมนะ อย่างนี้เป็นคอลเลกชัน superfood คือเป็นโปรตีนผสมผักผลไม้เป็นรส mixed berry นะคะ อันนี้ก็คือจะได้ทั้งโปรตีนด้วย แล้วก็ได้สารอาหารเทียบเท่ากับผักหนึ่งชามเลย อันนี้แบบสุดยอดมากเลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินผักก็คือกินแค่อันเนี้ยแล้วจบเลยอ่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันคอลลาเจนนะคะ ก็คือเป็นโปรตีนผสมคอลลาเจน คือทุกอย่างยังเป็น plant based หมดเลยนะ นี่ก็ได้บำรุงผิวจากภายในด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็ยังมีคอลเลกชันคริสต์มาสด้วย ก็คือจะออกมาเป็นรสพิเศษ มีทั้งรส peanut butter blueberry muffin แล้วก็ mint choc คือมันสนุกมากเลย มันทำให้การกินโปรตีนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นแล้วก็สนุกขึ้นอะแล้วมันอร่อยเหมือนได้กินของหวานอะ
รถแรกครับผม
Dutch chocolate อันนี้คอลลาเจน booster French vanilla พี่เอิร์ธสนุกแหละจริงๆแล้วอะ mixed berry อันนี้ superfood นูด
แจ็คเก็ต
ส่วนอันนี้แบบซอง เฮ้ยแต่จริงแบบซองนี่มินชอบมากจริงเปิดมาแล้วเทได้เลยมันสะดวกมาก แก้วนี้ก็ดีมาก คือตรงก้นแก้วอ่ะมันใส่อันนี้ได้ด้วย เผื่อเราพกออกไปกินนอกบ้านแล้วเรายังไม่อยากผสมเลยอย่างเงี้ย เราก็เอามาใส่ไว้ก่อนได้ข้างใต้ เทไว้ได้เลย เดี๋ยววันนี้มินจะต้องไปฝึกขับรถด้วยเพราะว่า คือพอดีมินเพิ่งได้งานมา ตอนแรกบอกเขาไปแล้วแหละว่าขับไม่แข็งนะ แต่ว่าก็ขอบคุณลูกค้ามากๆที่เลือกนะคะ ตอนนี้หนูกำลังจะไปฝึกขับรถ เพื่อให้งานมันถ่ายออกมาได้ราบรื่นที่สุด
คืองานเนี้ยทุกคนมันไม่ใช่เล่นๆนะ คือมันเป็นรีวิวรถแบบจริงจังมาก
ใช่แบบไม่เป็นไรมินก็ได้ยินจากพี่มาเยอะเวลาพี่แต่งรถมินอาจจะพูดได้ก็ได้ใครจะไปรู้
ทดลองทดลองหน่อยทดลองสมมติขับอยู่ เดี๋ยวเราเป็นพิธีกรนะ อ๋อรถคันนี้ช่วงล่างเป็นยังไงบ้างครับคุณมิ้น
คันนี้เก็บรอยต่อถนนได้ดีมากคุณเอิร์ธ
ขับรถท่านั้นอ่ะ
<laughs> ไปได้ปะไปแล้ว
ดูมอไซค์ดีๆ เข้าเลนแรก
โอเค
perfect เนี่ย
perfect เนาะ
โอ้ยซิ่งเหรอ
พี่เอิร์ธบอกว่าห้ามเบรกกลางถนนใหญ่
ใช่
เดี๋ยวนะพี่เอิร์ธนี่เราออกมาตอนแบบคนเยอะแล้วเนี่ย
ไม่ต้องคุยดูทางไป
โอเคเป็นกำลังใจให้มินนะ สิ่งที่พี่เอิร์ธสอนมินคืออย่าไว้ใจคันข้างหน้าขนาดนั้นเพราะเขาอาจจะเป็นแบบเราก็ได้
ใช่
<laughs> เขาอาจจะเพิ่งขับเหมือนมินก็ได้
เอาจริงอ่ะปัญหาคือประเทศไทยได้ใบขับขี่ง่ายเกินไป อันนี้จริงๆเลย เราเคยอ่านมาของแบบประเทศอังกฤษอย่างเงี้ยโอ้โหกว่าจะได้ใบขับขี่คือยากมากนะ เคยฟังคนที่แบบเขาไปขับแท็กซี่อยู่ที่นู่นแล้วเขาสอบกันจริงจังมาก
ชุลมุนจังอะ พี่เอิร์ธเอาจริงปะมิ้นอยากติดติ๊กเกอร์มือใหม่หัดขับมากๆเลยอะ
เอาดิเฮ้ยมิ้นถ่ายคลิปเราขับรถให้มั่งดีขอแค่
ได้
อย่างเงี้ย
ได้เลย
เฮ้ยโคตรเท่เลยอะ
<laughs>
เราขอสนุกกับซีนนี้ได้ปะเรามีความสุขกับการเจาะนู่นเจาะนี่ในรถมากเลยอะ
อ่ะเอาเลยเอาเลย
โอ้ยสวยมากเลยมิ้นเรา happy มากมันถ่ายสนุกอะ
<laughs>
รู้เลยว่า passion ตัวเองอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นถ่ายอะไรเกี่ยวกับรถสนุกมากเลยเนี่ย มิ้นขับได้ดีแล้วนะจริงๆแล้วอะ
จริงเหรอ
เออ
ราบรื่นนะวันนี้ใช้ได้ใช้ได้
ใช่
ไม่แย่ไม่แย่ดีใจยัง
ขอจบการสอนขับรถไปเท่านี้นะครับ
ตอนนี้กำลังห่อของอยู่นะคะ จากคลิปที่มินไปช็อปเสื้อผ้ามือสองมาแล้วของแจกมีแค่สองอย่าง แล้วมินก็เป็นคนอย่างเงี้ย เป็นคนที่เวลามีคนมาร่วมกิจกรรมเยอะๆ เรามินแจกได้แค่สองอย่างอ่ะ ก็เลยให้รางวัลปลอบใจนะคะ เป็นแบบส่งเครื่องสำอางไม่ก็สกินแคร์ชิ้นเล็กๆไปให้หลายๆคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนะคะกำลังห่ออยู่
เมื่อกี้เราคุยกับมินว่าคนที่มาคอมเมนต์ในช่องมินนะจากคำถามที่เราบอกให้มาคอมเมนต์ว่าเราหล่อยังไงเห็นเลยว่าจริงๆผู้หญิงก็เกรียนกันเยอะเหมือนกัน
<laughs> คอมเมนต์สร้างสรรค์เนี่ย
ต้องพูดว่าเกรียนเราไม่สร้างสรรค์อะไรนั้นเกรียนจริงๆ
มันเป็นมุกที่มันสไตล์พี่มากๆ เหมือนมันเป็นโจ๊กเพราะว่าพี่ชอบพูดว่าแบบเราเท่
เราดีใจนะคือเรารู้สึกว่าคนดูช่องมินนะรู้จักเราสองคนดีมากดีมากพอที่จะรู้ว่า ไม่รู้เราคิดไม่ออกเราเพิ่งนอนมาทุกคนเมื่อกี้ไปถ่ายรถมาจะอ้วก
คือพี่เป็นคนที่นั่งรถที่คนอื่นขับไม่ได้เลยอะ
เออมันเมารถอะ ตอนนี้เพิ่งดีขึ้นนะ
เดี๋ยวเราจะมากินมันหวานอบกันนะคะ เป็นสิ่งที่มินชอบทำมาก คือมินชอบกินมันหวานแบบเนื้อนุ่มๆหอมๆ มินชอบมากเลย นี่กำลังใช้ส้อมจิ้มนะคะ ให้มันเป็นรู แล้วเดี๋ยวไปเอาเข้าเตาอบกัน มื้อนี้นะคะ เรากำลังจะทำเมนูบะหมี่ไข่ขาวใส่ผงมาม่า เพราะมินอยากกินมาม่าแต่อยากให้มัน healthy หน่อย ก็เลยจะลองเอาหมี่ไข่ขาวมาใส่ดูแต่ไม่รู้ว่าจะ work แค่ไหนนะ เพราะทำครั้งแรก ขอเวลาเตรียมวัตถุดิบแป๊บหนึ่งนะครับคุณน้อง
ไป balance มาแล้วเขย่ากันเฮียกลับมาละ
เดี๋ยวมีใส่ไส้กรอกให้ด้วยมันเหลือสองชิ้นนะ เอาไปคนละชิ้น
ได้ตามติดชีวิตเชฟ
อันนี้เป็นไส้กรอกคลีน เดี๋ยวมีมันหวานด้วยไง
แป๊บนึงเขย่าหา white balance กัน
มันหวานใส่ โอเค คือนั่นคือเคล็ดลับหา white balance เหรอเจ๋งว่ะ
มาละ
โอเค ไข่อันนี้เป็นไข่ออร์แกนิก ถ้ามิ้นทำไม่สุกพี่ก็กินได้อยู่ดี ไงล่ะ เติมน้ำร้อน
ลองเลย
เอาจริงไหมมันเหมือนมาม่าเฮ้ยแต่เส้นหน่อยขาวโอเคมากเลยอะเพราะว่ามันไม่มีการแบบเละๆรวมกันอะมันแยกเป็นเส้นเป็นเส้นอะ
ขอลองไข่ขาวนี่ซองหนึ่งโปรตีนทั้งแปดนะโคตรดีไหนลองสิ
แล้วมันแล้วมันได้เยอะด้วยนะแคลต่ำ
อืม
โอเคมากเลย
เฮ้ยเราว่ามันเหมือนเส้นหมี่ที่กรุบกว่า
อืม อืม
เราว่าโอเคมากเลยนะ
ใช่มันกรุบขึ้น
อืม อุ้ยมินตะกบเฮ้ยแช่โคตรดีเลยอ่ะ
อร่อย
อืมเฮ้ยทุกคนลองทำกินดูเราว่าตัดแคลอรี่ไม่จำเป็นไม่ได้เยอะแต่อันนี้โอเคมากถ้าแบบกำลัง diet หรืออะไรสักอย่างไม่อยากหลุดอ่ะเป็นตัวเลือกที่ดี
ถ้าอันนี้ก็ตัดอะไรออกไปได้เยอะนะ อันนี้ อันนี้มันเป็น feel เหมือนมันเทศเหมือนกันนะมัน
มันไม่ใช่มันหวานนี่หว่ามิ้น
เออมันเหมือนมันเทศนะ เออมันเป็นมันเทศไม่ใช่มันหวาน
เซ็งว่ะ
คือพอมันมีอะไรแนวๆนี้เกิดขึ้นนะพี่ก็จะแบบเออมันพังแล้วป่ะมินมิน dark มินดิ่งเลยใช่ป่ะอย่างเงี้ย
เรากินให้ไหม
ยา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  มันมีความหวานแบบจางๆมากๆเลย
อืม อร่อย ให้ดูเนื้อเท็ก สวยดีอะให้เห็นแต่อาหารนะ
สวยอ่ะ ก็จบแล้วนะคะทุกคนกับคลิป What I Eat in a Day ในวันนี้นะคะก็เป็นการทำอาหารปั๊มๆเปิดๆของมิ้นเองแต่มิ้นว่ามันก็ออกมาโอเคนะรู้สึกอร่อยได้ทุกมื้อนะจริงๆแล้ววันนี้ก็ happy มากค่ะแต่ถ้าไม่อิ่มมิ้นก็คงทำมันกินต่อไปเรื่อยตอนนี้รู้สึกไม่อิ่มเลยเพราะว่าวัตถุดิบที่บ้านหมดแล้วแล้วเราจะไม่สั่งเด็ดขาดอาจจะกินเมล็ดเจียผสมน้ำอะไรเงี้ย
อาจจะได้กินไอติม
ไม่มิ้นจะไม่กินไอติมพี่อ่ะพูดมิ้นจะไม่กินไอติม
ได้
มิ้นไม่ชอบไอติม
โอเค
มิ้นไม่ชอบไอติมมิ้นจะไม่กินไอติม
โอเคเราจำละ
ก็ขอบคุณโปรตีนจาก PLANTAE ด้วยนะคะที่ทำให้วันนี้มินกินโปรตีนถึง โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างมาคุยกันว่าเมนูที่ชอบที่สุดที่ทำกินเองที่บ้านคืออะไรบ้างมาคุยกันนะคะทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย